โอเคครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของการ Subscribe ครับ การสมัครสมาชิก เดี๋ยวสวิตช์เป็นภาษาไทยกันนะ โอเค ตรงนี้ก็ใส่เบอร์โทรแล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับตัว password มันจะส่งเข้า เอส เอ็ม เอส เอง แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะฮะส่วนลืมรหัสผ่านก็ใส่แค่เบอร์มือถือ เดี๋ยว เอส เอ็ม เอส ส่งไปให้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะล็อกอินก่อนนะครับ นะฮะ โอเคครับ เมื่อล็อกอินเข้ามานะครับ เราจะมีหน้าจัดการของเราก็คือหน้าบัญชีของฉันนะ จะมีส่วนของบัญชีที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ ในส่วนของบัญชีนะครับผมจะสามารถอัปโหลดในเรื่องของไฟล์ได้ สำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็สลิปเงินเดือน แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วก็ข้อมูลติดต่อ เมื่อเกิด Emergency ขึ้นมานะ แล้วก็บัญชีธนาคารที่อยู่นะฮะตรงนี้ เปลี่ยน password นะฮะ แล้วก็ข้อมูลการเช่าซื้อโค้ดส่วนลดแล้วก็ coin นะฮะ โอเคนะครับผม ในส่วน coin นี้น่าจะยังรอ เอ พี ไอ อยู่นะ เดี๋ยวผมจะทดสอบในการ เช่าซื้อดูนะฮะ เดี๋ยวผมเลือกมาเป็นแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งแล้วกันนะครับ เมื่อผมเลือกแบรนด์แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะ ถ้าผมจะเลือกสินค้าหนึ่งรายการนะ โอเคนะครับผม เนี่ยผมสามารถกดเลือกเลือกยืมว่ากี่วันได้เลยนะครับ กดจอง ตรงนี้นะครับเราก็ใส่แค่วันที่เราจะจอง ระบบมันก็จะคำนวณไปเองว่า สอง วัน สมมุติผมจะเริ่ม ใช้งานวัน วันที่ ยี่สิบสาม ก็ได้ครับ แล้วผมก็ใส่ข้อมูลตรงนี้ เมื่อใส่ครบแล้วนะครับผมเราก็กดยืนยันการจองได้เลย ข้อมูลก็จะขึ้นว่า success นะ ตรงนี้ก็จะถูก คำนวณออโต้นะฮะก็จะคือ ส่งคืนอีก สอง วันข้างหน้านะฮะ แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของชำระเงินนะฮะในส่วนของชำระเงินนี้ทางผมจะรบกวนขอในเรื่องของ payment gateway เพื่อจะมาเชื่อมเมื่อกดยืนยันการยืนยันการจองตรงนี้ นะฮะในส่วนตรงนี้ผมอธิบายกันนะตรงนี้ก็จะเป็นยอดสรุป ในการจองนะฮะ ค่าจัดส่งแล้วก็ยอดรวมสุทธิ เมื่อผมกดยืนยันการจองนะฮะตรงนี้ฮะถ้าเรามี payment gateway ฮะมันก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ code ในกรณีเรามี คิว อาร์ code แล้วก็ตรงนี้รหัส บริษัทแล้วก็รหัสอ้างอิง คือจะเชื่อมกับตัวธนาคาร ตรงด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเหมือนไทม์ไลน์ว่าเราทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว ก็คือจะง่ายต่อการใช้งานนะเรากดยืนยันการจองได้เลย เมื่อยืนยันการจองเสร็จใช่ไหมครับผม ข้อมูลก็จะเด้งมาในหน้าของการเช่าซื้อสินค้าตรงนี้นะ เราจะสามารถดูเป็น เหมือนใบเสร็จได้นะ รายงานเราได้ แล้วก็กดพิมพ์ได้นะครับผม โอเคครับ ในเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ครับ ในรูปแบบใบเสร็จจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันครับ ก็จะเป็นในส่วนของ สถานะแล้วก็ การติดต่อสถานะของใบจองตัวนี้นะว่าอยู่ในขั้นตอนไหน แล้วก็จะมีเลขที่จองแล้วก็เลขที่อ้างอิงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ